Yo, Skrill, drop it hard.
มาเอาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้พบกับคุณบอมและคุณโอ๊ต
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
อ๋อไม่ได้ยินบอมพูดดิ
เอาสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแสดงหนังนะครับ หนังเรื่องอะไรไม่รู้
มาทะเลาะกันเรื่องหน้ากากพี่เอกกับ
เดี๋ยวขอตายแป๊บ
พี่คิวเอือ เอ้ยบอมหน้ากากพี่เอกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาดูหน้ากากพี่เอกจริงหรือเปล่าเขาโกหกเมื่อกี้นั่นน่ะหน้ากากพี่เอกจริงหรือเปล่าไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่ไงนี่ไงหมวกพี่คิวใช่ไหมหมวกพี่คิว
ไหนหมวกอะ
นี่หมวกพี่คิว
ไหนหมวกพี่คิวอะนั่นน่ะ
นั่นไงหมว กพี่คิวนั่นอ่ะ
นั่นหน้ากากพี่เอกจริงหรือเปล่า
แล้วไหน จริงดิ เอ้ย เอ้ยไปดูสิโอ้นี่ไงหมวก
ไหนดูดิใช่หมวกพี่คิวไหม ไหนอะ <laughs> หัวไม่มี
หมวกพี่เจมส์เหรอ อ๋อไม่ใช่บอมนอนแอนโนเมีย
มโน
เจ้าดูเจ้าดูเจ้าดูแอะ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 นั่นนั่นนั่นเราเห็นเราเห็นเราเห็นนะ
มาเนี่ย <laughs> เอื้อ
เหยียบดิไหนอะบอมไม่มีอะไรเลยบอมวางอะไรไว้ มองมาอะไรไว้อ่ะ ระเบิดต้อนรับ
ว่า อือ
เดี๋ยวเอ้าตกโทษทีโทษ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  ไปกับฐานก่อน
เห็น
ฐานเว้ย เด้ เจ๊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  แน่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  เดี๋ยวขอลองเหยียบดูดิมันเป็นยังไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบ เอาวันนี้เราจะมา Review ระเบิดเหยียบด้วยนะเอาเหยียบเลยนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ เนี่ยไอเนี่ยมันจะนั่งเองอัตโนมัติแล้วก็ฟันได้เลย
แล้วมันช้า
มันจะช้าลงแล้วนั่งด้วย อ๋อ
เฮ้ยดูดิหมวกพี่คิวจริงแล้วเปล่า เออมันเป็นหมวกเล่นสงกรานต์เหรอเนี่ย
หมวก
หาบอมหาบอมหาบอม
นั่นหน้ากากพี่เอกเหรอ
ใช่อยู่แล้วนี่แหละหน้ากากพี่เอกของแท้
ถกเถียงกันเรื่องหน้ากาก
เออไปดูดิ เอาแล้วนอนหันหน้าไปทาง
<laughs> ความ
สปาริเต้ เฮ้ยเฮ้ย
ก็ เหยียบซะแล้ว
เฮ้ย เออ ไม่ ทำไมนอนคว่ำตลอดเลยวะ
นั่นน่ะหน้ากากเอามือบังอีกโอ้
เอาไป
เฮือเจ็บมีเจ็บมีเจ็บ
แล้ว
เฮือ
ฟันแม่งเลยเดี๋ยวเปลี่ยน มือก่อน
กดแท็บกดทิ้ง
ไหนไหนไหนคุณบอม คุณบอม คุณบอม แน่แน่แน่ อย่าไปทางนั้นล่ะ
มานี่มานี่มานี่
แน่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  ขอบคุณมากที่เปิดทางให้ขึ้นบน อยู่ไหนอะบอม
ขึ้นไปแล้วเหรอ นั่นไง
เดี๋ยวดูนี่หน้ากากพี่เอกเห็นไหมหน้ากากพี่เอกเห็นไหม
นั่นไงเอา นั่นไงหน้ากากพี่เอกใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เออ เอาโดนไม่ทัน
ต่อยกลางกาดเลยกาดว่าถ้าตายแปลก
<laughs> ถ้าตายแปลก
ๆฮ่า ฮ่าฮ่าเอาไหมจ๊ะเฮ้ย
ๆมานี่ ระเบิดแล้ว
โอ้ ทำไมท่าตายมันเซ็กซี่จัง
มันทำให้ช้าลง ระเบิดนี่ทำให้ช้าลงและนั่งเองอัตโนมัติ นะครับ
แล้วเพื่อนก็จะสอยได้ อาจจะไปเล่า
ว่ายหนีเอื้อหนีไม่ทันหนีไม่ทัน
หนีไม่ทันเหรอหนีไม่ทันเหรอ
เดี๋ยวคุณโอ๊ตเขาจะเปิดช่องใหม่นะชื่อว่าอะไรนะ Channel อะ
โอ๊ตเกมเมอร์
โอเกมเมอร์มันง่ายไปไหม
โอ๊ตเกมเมอร์ซ่าซ่าหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวตั้งเองก็ได้ เดี๋ยวผมทำ intro ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวทำ intro ให้แบบกากๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ชอบว่างอ่ะ
วาย
โอ้ เหยียบแม่งเลย
เอ้ยนะหมวกพี่คิวหลุดเลยเห็นไหมทำหมวกพี่คิวได้ไง
ทำไมมุกกลางอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยนี่มันวอของใครวอ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ของใคร ฮะ
ของเรา BMC TV ของโอ๊ตก็เอาOTC ดิ
OPC
OTC อ่ะ OTC TV อ่ะ หรือเอา OGC ก็ได้จำได้ไหม OGC อ่ะ
OGC อ่ะ เฮ้ย
<laughs>
OGC นั่นมันคนชักกู้
เวน
โยนไปไหนอ่ะบอม
เออเราจะล่อโอ๊ตไปทางนั้น
เมื่อกี้บอมโยนไปไหนวะ บอมเราอยู่นี่
ไหนล่ะ
ตาลาน
ฮึ
ตาลาน
มันอยู่ไหนวะ มาที่ชั้นหนังสือตรงนี้ดิ เอาอยู่ไหนแล้ว
บัด นั่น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 เห็นแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้มานี่
มันไม่เหยียบเอือ
บัก <laughs>
แล้วบอมก็ถอย มุจะ เฮ้ย15ก่อน ไปหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เอ้ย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 
เออ มึนเมาส์ไม่ดี
ตัวนินจา
โทษโทษ
ชั่ว
เฮ้ยเมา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 
มันหายไปไหน
มึนมึนมึน
ทำไมเมา บอมแป๊บนึงเดี๋ยวปรับเมาส์แป๊บ
เมาผีสิงครับ
ไหนอยู่ไหน โดยเหลือเท่าไหร่บอม
หืม
เหลือเท่าไหร่
เหลือ48เอื้อ
ไม่เห็นเลย เอ้ยบอมนึกอะไรออกนะ
อะไร
ปรับซูมอ่ะมุมมองอ่ะ ให้เหลือ35ดิ
ทำไม แป๊บปรับมุมมองเหรอ
อือหือแม่ง
การแสดงผลเหรอไม่ใช่เลย
เอ้ย การบังคับอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
มุมมองกับมองปรับให้เหลือน้อยสุดอ่ะน้อยสุดเลยอ่ะ เล่นเหมือนกับว่าเราเอ้ย
โอ้ ไหนมีเฉาะเราอ่ะมีเฉาะหาย
เอ้ย การระยะไม่ถูกอ่ะเอ้ยเอ้ย
<laughs> โอ้ ตายแล้ว
อะไรวะ เหมือนกับว่าเรา ยังไงอ่ะ
เออภาพมันดูช้าๆหนักๆเอ้ย
เอ้ย ทำไมฟันไม่โดนวะ
<laughs>
เอ้ย เออ
ไม่เห็นมือพี่บอมอะ
เอ้ยเอ้ย บอมอยู่ไหน ทำไมมันอยู่ใกล้แต่ฟันไม่โดนวะ โอ้โดนแล้วโดนหัว
อยู่ใกล้แต่ฟันไม่โดนจริงๆอะ
เอ้ย ปรับปกติเยอะ เล่นยาก อ่า เรียบร้อย
เยอะๆดิบอมเต็มเลย
อ้าวเวน ไปแล้วบาย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงไอในคลิปเนี่ยจบแล้วจบแล้วบาย โอ้สวัสดีด้วยเอ้ยขอบคุณผู้ชมด้วย
จำผิด
ไม่มีความเคารพเลย <laughs>
โอ้ขอโทษ
ฝากช่องโอ๊ตด้วยแต่ยังไม่มีตัวตนที่ช่องของโอ๊ต บ๊ายบาย